Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder นะครับผมก็วันนี้ก็ คุณก็อยู่กับผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับผมก็ วันนี้ผมก็มาทำตาม request ของคนคนหนึ่งนะครับผมมาขึ้นมา ขึ้นมา จะเหนื่อยไปไหนเนี่ย ก็โอเคครับ คนนี้เขาได้ขอ รถถังที่ชื่อ Nashorn นะครับผม Nashorn Nashorn นะครับผมก็ อยู่ในสายทางของ Open Cabin SPG นะครับผม หรือว่า Tank Destroyer อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผม โอเคนะ คืออันนี้ทุกคนอาจจะ แปลกๆหน่อยนะครับ เส้นทางนี้มันพิลึกอยู่แล้วนะครับผม ก็โอเคทุกท่านนะครับผม คนนี้ก็ได้ request รถคันถังคันนี้มาใน แบบRealistic นะครับผม Realistic Battle เลยนะครับผม ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ว่างๆพอดีนะครับเดี๋ยวมาลองเลยกันนะครับ เพราะว่าอันนี้จริงๆนะ ผมบอกตรงๆนะ ผมไม่เคยเล่น Realistic โดยใช้คันนี้มาก่อนเลยนะ อาจจะผิดพลาดก็ได้ คือผมกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เอาง่ายๆ เอา Realistic ป่ะ เร็วจังเลย ก็โอเคทุกท่านนะครับ อีตา Nashorn เนี่ยนะครับผม มันเป็นรถถังที่ยิงแรงนะครับผม ยิงเจ็บมาก เอาจริงๆนะครับผม ถ้าคุณ ลองดูนะครับผม มันจะเห็นว่า มันยิงเจ็บแล้วก็ยิงไกลมากนะครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของ รถถังของฝั่งเยอรมันอยู่แล้วนะครับผมที่ เน้นยิงไกลนะครับเน้นยิงไกล อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับ custom ที่ custom พิเศษขึ้นมานะครับผม custom ไม่ใช่ custom พิเศษนะครับที่สามารถติด พวกพุ่มไม้พวกอำพรางได้นะครับอะไรพวกนี้ก็มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมโชว์ก่อนแล้วกัน แต่ว่าผมยังไม่ซื้อนะ มันต้องซื้อนะครับผม มันไม่ใช่ว่าคุณได้มาฟรีๆ มันต้องซื้อจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ เอามาทำไม คุณจะเห็นได้ว่ารถถังของฝั่งเยอรมันเนี่ย ส่วนใหญ่นี่มันเป็นสีออกทะเลทรายหมดเลยนะ ผมว่า <laughs> มันจะมีผลมากๆ ต่อเมื่อคุณอยู่ในด่านทะเลทรายนะครับผม แต่นี่มันด่านอะไร นี่มันด่านพุ่มไม้ด่านเมืองนะครับผม Sorry Realistic ก็เป็นอะไรที่เป็นโหมดอะไรที่ทุกคนก็ผมคิดว่าหลายคนอาจจะชอบโหมดนี้มากกว่า Arcade ด้วยซ้ำไปนะครับผม เพราะว่าเนี่ยมันคือทุกอย่างคือมันต้องใช้นะครับผม ที่ว่ามันเป็นโหมดที่ทุกคน ค่อนข้างจะเล่นค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับผม และอย่างคือ International เนี่ยมันไม่มี track นะครับผม ก็คือ track ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือ คือแบบว่ายิงปั๊บคือตะกี้คุณเห็นลูกศรแดงๆป่ะ นั่นคือการ track นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืน main gun หรือว่าใช้ machine gun ในการยิงนะครับผม มันก็มีผลเหมือนกัน ทำให้เกิดการ track ก็คือเพื่อง่ายๆคือเอาไว้ช่วยเพื่อนในการบอกตำแหน่งอะเอาง่ายๆนะครับผม Binocular ก็สอนทางไกลผมก็สอนให้แล้วนะครับผม ก็คงไม่ต้องสอนซ้ำอีกนะครับ สอนซ้ำอีกนี่มันยังไงกันมันก็แปลกๆอยู่นะครับ หรือว่าต้องสอนจริงๆวะ โอเค แล้วก็มีคนบอกไอ้หมวดนี้ด้วยนะครับ อันนี้ camera นะครับผม driver camera มันเป็นอะไรที่กูมาตูตั้ง option ทำไมก็ไม่รู้นะครับผม มันไร้ค่ามาก <laughs> เอาไว้สร้างหนังชัดๆเลย มันอยู่ไหนกันหมดวะ ผมขึ้นทับดีกว่า Realistic นี้ก็คือว่าปกติถ้าเราเล่น arcade นะ เวลาคุณ spawn เนี่ย มันจะคุณ spawn ได้3คันในด่าน arcade ถูกไหม แต่ว่าถ้าในด่าน ถ้าใน realistic อ่ะ มันจะแล้วแต่ point นะครับผม SP spawn point เนี่ยครับ แล้วแต่เลย spawn point จะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณยิงฆ่าศัตรูได้นะครับผม แต่ว่าใน spawn point ในแต่ละคันเนี่ย มันก็ไม่เท่ากันนะครับ อย่างอีตาเนี่ยก็สึก150นะครับผม150 Heavy Tank คันอื่นๆก็ประมาณ200 up มั้ง200 300อ่ะ ผมไม่แน่ใจจริงๆ นี่ก็ลืมๆได้บ้างเหมือนกัน ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เล่น arcade ปั๊มเวลอะเอาง่ายๆครับ <laughs> arcade เล่นเอาไว้ปั๊มเวล เออจริงนะ พวกเราไปอยู่ B หมดเลยอะมองไม่เห็น มุมนี้ผมกลัวตายมากเลยอะโอเค เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางขวา เอ้ยนี่นี่เห็นแล้วแล้วแล้วเออ ได้แล้วคันหนึ่งโอเค มีคนแท็กเคยแล้วตรงนั้น ไม่น่าจะอยู่นะ ยิงเช็คก่อนกัน โอเค เออแวร์วะ ไหนวะจะไหนวะ จากทางขวา อ๋อ จากทางขวาวะอ๋อเห็นละ อยู่นู่น ไม่รอดละ ผมไม่รอดละ โอ้โห หมุนได้ไหม โอเค หมุนไม่ได้ โอเค ต้องซ่อม แล้วรอตาย รอตายวะถ้าเพื่อนไม่มาช่วยอะถ้าเพื่อนไม่มาช่วยเราก็ตายอะนะครับ มาอยู่ตรงนู้นอะเห็นไหมที่เพื่อนเราแท็กอะเอาเข้าไป เอาเข้าไป ที่พวกเราไม่ใช่จะช่วยบ้างเหรออ๋อยิงให้แล้วโอเค โอ้ยกราบขอบพระคุณมากนึกว่าจะมองแล้ว เฮ้ยแต่ว่ามันน่าตายมากคุณดูดิ แดงหมดแล้วอะ <laughs> เฮ้ยเหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือคนเดียว <laughs> เหลือคนเดียวครับทุกท่าน เหลือลูกทีมแค่คนเดียว แล้วมันจะช่วยแล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ย สงสัยงานนี้คงได้ตั้งป้อมยิงอย่างเดียวแล้ว มีศัตรูอยู่ฝั่งอยู่ฟากนั้นอ่ะ โอเคเห็นแล้วตัวนึงอยู่ตรงนู้นทางซ้ายมือเห็นปะ โอเค อ๋อต้องกดค้างเว้ย ต้องกดค้าง เพื่อเปลี่ยนเป็นตำแหน่ง โอ้ย ลำบากว่ะ เห็นไหมคุณเห็นไหมอยู่ตรงนั้นอะลำบ้านหลังสีขาวอะ หลังการเดินไปทางนั้นอะโอ้ยเล็งยากว่ะ เล็งยากเล็งยากเล็งยากมาก โอ้ยากยาก โอ้โห คือแบบว่าผมอยากเห็นเป้าที่มันดีกว่านี้หน่อยอะ คือเราเห็นนะว่ามันอยู่ตรงไหนอะแต่เนี่ยเห็นละไม่รอดละ ไอ้ custom เขาเรียกว่านะ custom พิเศษโผล่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแต่ราคาแม่งแพงมากเดี๋ยวคุณดูดิเดี๋ยวนะ คุณดู ราคามันดิ 500G อะ 500G ล้วนๆอะล้วนๆจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกเลยกาโมเฟกอะ แต่ว่ามันตั้งได้ตั้ง 6 อันนะครับตั้งได้ 6 อัน อันนี้มันจะแยกกับdecal นะครับผมแยกกับ decal เลยอันนี้มีตรงนี้นะครับสามารถตั้งได้แต่ว่าคุณต้องซื้อนะครับมันไม่มีปลด achievement ให้นะครับ ไอเนี้ยยังไอพวกเนี้ยไอพวกลายสติกเกอร์พวกเนี้ยมันยังมี achievement ให้คุณปลดเนาะถูกปะแต่เนี่ยคือคุณต้องซื้ออะเห็นไหม ไม่มีเลย ไม่มี achievement ให้คุณสามารถปลดได้คุณต้องซื้อล้วนๆ 500G คุณ คุ้มปะ ถ้าคุ้มก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ผมว่า ไว้รีวิวคราวหน้าแล้วกันนะครับผมว่ายังไงก็ต้องซื้อให้พวกคุณมีคน request อันนี้มาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อสักอันสักอันสองอันนะครับไว้เป็นให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม ไป ก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องที่ปัญหาหมาดๆเลยนะครับเรื่อง คือแอดผมอะมาแล้วนะครับแอดมาแล้วนะครับผมแต่ก็ เอามาว่าพี่เล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ว่างครับอะไรอย่างงี้นะครับไม่ว่างครับ ทำงานอยู่ครับอะไรอย่างงี้คือแบบว่าผมว่าพยายามผมไม่ว่างนะครับแล้วเราบอกว่าโหพี่ทำไมเป็นอย่างงี้อ่ะหยิ่งเหรอเดี๋ยวนี้หยิ่งเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอ้ากูผิดตรงไหนวะกูไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตอนนั้นนะผมสามารถ อยากผมเอาจริงๆนะผมสามารถบล็อกได้นะแต่ว่าผมไม่อยากบล็อกเอาง่ายๆนะครับผม คือแบบว่า บางทีบางคนอ่ะ มันต้องมีคนชี้นำให้อะไรบางอย่างบ้างนะครับ โอ้ย นี่ B ใช่ไหม โอ้ยตรงนี้มุมเฮ้ยศัตรูนี่หว่าเอ้ย กูผ่านมาได้ไงวะ ตะกี้ศัตรู เนี่ยศัตรู ถ้าคนถามว่าถ้าพี่ทำไมพี่ reload เร็วจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า crewman ของผมหรือว่าลูกทีมผมสล็อตนี้นะครับอัพ weapon reloading จนเต็มแล้วนะครับดังนั้นมันเลยค่อนข้างจะ reload เร็วอยู่นะครับอันนี้บอกตรงว่าคือในช่วงประหยัดคือผมอยากจะอัปเกรดไอ้บ้านเนี่ยเป็น expert ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะผมก็ใช้ค่อนข้างใช้บ่อยอยู่เหมือนกันแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าผม expert ปั๊บ ละsilver ผมอะมันจะลดลงแล้วผมจะไม่มีเงินซื้ออีตา 10.5 cm ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเก็บเงินอยู่ <laughs> นะครับก็เลยทำอย่างแบบนั้นไม่ได้นะครับก็เลยใช้ skill ของ Weapon Reloading ของลูกทีม ผมจะลดถังแทนนะครับผม โอเคผมนั่งเฝ้าตรงนี้แหละครับ ผมว่าศัตรูก็เข้ามาตรงนี้บ่อยนะมา เห็นไหม มันก็เห็นผมแล้วนะจริงๆ gunner พังครับ ยังไม่ตายวะ มองไม่เห็นละอ๋อเห็นละ โอเคหายไปอีกครับไอสองว่ะ เรื่องโหวตนี่ก็รู้สึกว่า IS <laughs> รู้สึกว่า IS 2นี่กำลังนำอยู่นะครับผมก็ ใครที่เชียร์ Tiger 2อยู่ Tiger 2 Tiger 2 H SLA .16 ก็มาโหวตกันเร็วๆเลยนะครับผมถ้าใครเชียร์อยู่ แต่ตอนนี้คือ IS 2 Revenge นี่กำลังนำเลยนะครับนำโด่งแล้วนะครับผมก็ ถ้าไม่มีการพลิกล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คงได้เตรียมเงินซื้อแล้วนะครับ ผมว่าตรงนี้แหละคนจะมามันมาเยอะอยู่แล้วแหละผมเชื่อผมตั้งป้อมอยู่ตรงนี้แหละ ถึงแม้ว่าสีคันรถผมมันจะ ไม่เหมาะกับ ที่นี่เลยนะครับ สีขาวกับสีน้ำตาลไอ้บ้าใครมันจะ แล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพวกเราคุมได้ทั้ง 3 จุดแล้ว 3 point นะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันชอบมา point ไหนกันนะครับ แต่ถ้าคิดจะมา point นี้ก็คงโดนผมก่อนนะครับ รถถังคันนี้คือแบบว่ามันไม่ใช่รถถังที่เอาไว้สู้ในกันในระยะใกล้นะครับผม แต่ถ้าอยู่ในระยะใกล้นะครับ มันก็จะมีการ เจาะเกราะค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่เป็นที่ว่าไอ้คันนี้มันไม่ใช่รถถังแบบนั้นไง คือแบบว่าถ้าอยู่ระยะใกล้ปั๊บ ตายนะครับ มัน เป็นรถถังที่ควรอยู่ห่างๆไกลๆนะครับ โอเค โอเค Panther D ไปแล้วนะครับ นำหน้าไปแล้วนะครับ เราควรนำหน้าบ้างดีกว่า คือมุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูหายหมดแล้วนะครับ สติกเกอร์ลายข้างตรงนี้ก็ซื้อมานะครับผม ธงนี่ราคา 500G นะครับผม ส่วนอันขวาก็ เท่าไหร่วะ 200G นะครับ แต่ว่าธงนี่ไม่มีอาชีพธงไทยครับ ไม่มี achievement ให้ปลดนะครับ แต่ว่าธงช้างเผือกเนี่ยครับ อันนี้ก็มีปลด achievement นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อแบบผมก็ได้นะครับ แต่ที่ผมซื้อก็คือตอนคุณจำได้ไหมผมซื้อตอน ไค43ฮายาบุสะนะครับผม ก็ซื้อเพื่อตอนนั้นเลยนะครับ เกมนี้ถามว่าพี่ผมไม่ค่อยมีเงินน่ะ ผมจะเล่นเกมนี้ได้ไหม ก็บอกตรงเลยนะครับว่าเกมนี้จริงๆนะ ถ้าคุณไม่คิดอะไรมากอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินด้วยซ้ำไปนะครับผม แต่ว่าที่ใช้เงินกันประจำนี่คือแบบว่าบางทีแบบว่ามันต้องจำเป็นต้องใช้ก็มีนะครับผม หรือว่าใช้ไปเนี่ยซื้อใช้ไปนี่ก็เพื่อปลดล็อกบางอย่างนะครับ ซึ่งมันแล้วแต่เหตุผลนะครับ ผมก็เอาจริงๆนะ ผมปลดล็อกเพื่อพวกคุณนะครับ ใช่ป่าวะ บางทีไอ้พวกรถถังของฝั่งทางนั้นมันก็กลมกลืนกับพวกต้นไม้กับ อาคารบ้านเรือนมากๆเลย เอาจริงๆนะครับ เอ้ย <laughs> นี่กระดักมาเนี่ย Panther D เว้ย Panther D นี่รู้สึกพี่แกก็จัดเต็มมาเลยเว้ย <laughs> แหมเอาเสริมซะ เอาซะแบบว่านึกว่าเป็น SLA Panther D ไปแล้ว เจอเหรอ เจอเหรอ หายหมดแล้วมั้ง คือบอกตรงว่าถ้าเราไม่ชนะจริงๆนะครับผม การที่เราอยู่ในจุด respawn point ของฝั่งมัน นะครับ มันจะทำให้เราตายได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะมี10 วินาทีอมตะมั้งครับ นั่นคือพวกคุณจะยิงพวกศัตรูไม่เข้าเลย ต่อให้มันยืนอยู่นิ่งๆให้คุณฆ่าก็ตามแต่นะครับ มันดันเด้งหมดเดี้ยงหมดแล้ว มันจะเหลืออะไรวะ กลัวมัน spawn อยู่ข้างหลังเลยแล้วโห ถ้า spawn ข้างหลังนี่ชิบหายอะ <laughs> หรือว่ามันสู้อยู่ข้างบนวะ คือเครื่องบินของฝั่งศัตรูเราก็มองไม่เห็นนะครับ ฝั่งเห็นแต่ฝั่งตัวเองเห็นไหม ถ้าคุณคิดว่า realistic ของรถถังยากนะ คุณไปเจอ realistic ของเครื่องบินดีกว่าไหม อันนั้นโคตรยากจริง ยิง simulator นะ คุณไม่ต้องพูดถึงอ่ะ พังไปแล้ว อะไรวะ simulator เครื่องบินที่ผมเล่นละโหยากบัดซบจริง ยากมาก แค่ขึ้นเครื่องก็ชิบหายละ อ๋อได้ล้านหนึ่งขอล้าน ขอล้านถ้าเอามันทำไม 7,500โอ้ยกูจะได้เงินซื้อ <laughs> 10.5 cm Tiger 2ไหมเนี่ย ให้ตายเหอะ ก็โอเคนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยที่ request คันนี้กันมานะครับผมก็ มี request อะไรก็สามารถ request กันได้ เอาที่พอทำได้นะครับผม ย้ำว่าพอทำได้ เน้นรถถังนะครับ เน้นรถถัง ขีดเส้นใต้ เน้นรถถังไว้นะครับ เงื่อนไขข้อแรกนะครับ โอเคนะ รถ request คันไหนที่มันได้ยากก็ต้องใช้เวลานะครับผม รถถังคันไหนที่ ง่ายๆนะครับ สิ่งที่ผมมีอยู่แล้วก็ request มันก็จะได้เร็วนะครับผม แล้วก็เรื่องโหวตตอนนี้นะครับ ตอนนี้ IS2 Revenge นำอยู่ประมาณ 2-3 คะแนนนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครยังเชียร์ อยากเชียร์คันไหนก็สามารถไปโหวตได้นะครับ ตอนนี้ยังเปิดโหวตอยู่จนถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับ ตอนเที่ยงคืน แล้วถึงตอนนั้นแล้วพวกเราจะมานับคะแนนด้วยกันนะครับผม โอเคนะ โอเคงั้นก็เจอกันคราวหน้าผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ แบ่งเวลาการเล่นให้ดี เพราะว่า เกมนี้ค่อนข้างจะ กินเวลาของคุณมากพอสมควรนะครับผม แล้วก็ request อะไรก็ขอให้เป็นเน้น ทางรถถัง แล้วก็เน้นความเป็นไปได้ของผมด้วยนะครับผม ไม่ต้อง ขยันขยอให้ผมเล่นคันนู้นคันนี้ M60 อย่างเงี้ย E100 หมดกิจกรรมไปแล้วก็บอกไปตั้งนานแล้วหมดเป็นหมดกิจกรรมไปแล้ว ไว้ก็รอโอกาสหน้าไหม โอเคงั้นก็เจอกันครับ
Yes, my master. Yes, my master. この望まれた能力と年月を頼りに。 Yes, my Lord. 私のすべてを持って答えましょう。